กลับมาพบกันต่อครับ The Story 147 ครับสำหรับนักสนุกเกอร์ที่ตอนนี้เป็นที่น่าจับตามองของประเทศไทย โฟนเนวาดาหรือบางคนเรียกเขาคือไอ้ก้านยาวนั่นเองอ่ะเรื่องราวกำลังเข้มข้นครับขอเรียนเชิญอาจารย์ต่ายพิจิตรได้เลยครับ
ครับก็ผมจำได้ละตอนนั้นเนี่ยโฟนเข้าศูนย์ฝึกผมเป็นโค้ชอยู่พอดี
ครับใช่ครับ
อ่า
เชื่อไหมว่าตัวนิดเนี่ย
เหรอฮะตัวป้องแป้งเลยใช่ไหม
ใช่
แล้วเขาซีเจ้าพุทธเนี่ยเจ้าพุทธนี่แทบเป็นยักษ์แล้วตอนนั้น
อ่าครับ
แต่ตอนนี้ <laughs> โฟนใหญ่กว่าแล้ว
เท่ากัน
ใช่สูงยาว
เนาะไผ่สากลเหมือนกัน ตัวนิดเดียวโอ้มาจากใต้ตัวนิดก็เป๊กนะฮะเอาโอ้ก็มาเรื่องของโฟนดีกว่า
อืม ครับ
โฟนก่อนจะเข้าเราจะคุยกันเรื่องที่ศูนย์เนี่ยตอนอยู่เนวาดา
<laughs> ครับ
เนาะ
ครับ
มีอาจารย์ป้อมสอนตอนนั้นผมเคยไปมันมีการจัดรายการหนึ่ง
ครับ แรงกิ้งครับครับ
ครับ
แรงกิ้งด้วยแสงโสมด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
ตอนนั้นจัดเยอะนะฮะเป็นไงฮะอาจารย์ป้อมลูกศิษย์เยอะไหมตอนนั้น
จัดเยอะมากครับ เยอะครับแล้วก็
อืม
สอนแบบดีมากเลยครับแล้วก็
อืม
ปรับ basic ให้ผมแล้วก
อืม็ รู้วิธีการออก
เหมือนจิตวิทยาดีมากครับครับจิตวิทยาดี
อ่า จุดขาว speed การออกคิว
ครับใช่ครับ
ควรไปยังไง
ครับแล้วก็เฮเดนก็สนับสนุนเต็มที่เลยครับ
อืม
คุณเด่นนะเจ้าของ
อืม
ใช่ครับ
คุณ
เจ้าของโรงแรมใช่ไหมฮะเดิมทีคุณอะโฟนเนี่ยใช้คือโฟนอุบลถูกต้องไหม
เจ้าของเนวาดาใช่ครับ โฟนอุบลครับ
แล้วไปไปมามาเจอคุณเด่นแล้วเขาให้ย้ายมาอยู่โรงแรมเขาเลยยังไงไหนเล่าให้ฟังหน่อย
อ๋อไม่ใช่ครับผมมาก็เข้าไปซ้อมที่เนวาดาเลยครับ
อ่า อ๋อ
มากับพ่อฮะ
ครับ
บังเอิญว่าเฮเดนนั่งอยู
อืม่
ที่โต๊ะพอดีครับวันนั้นบังเอิญมากเลยฮะ
อืม ครับ
แล้วพ่อผมไปเข้าห้องน้ำก็เลยเฮเดนแบบให้แทงเล่นอะไรอย่างเงี้ย
อ่าแทงให้ดู
เขา ใช่ครับเขาก็เหมือนแบบชอบอย่างเงี้ยครับก็เลยให้มาซ้อมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็มีเพื่อนเฮเดนที่เป็นแบบสอสออย่างเงี้ยเขาก็ให้ไปแทง
ครับ
แบบแจกเฟรมละ2,000อะไรเงี้ย
อ่า
ไม่อย่างนี้ไม่น่าออกมานะ
ครับ
เออ
แล้วก็ ส่งแข่งประจำครับ
อ๋อเหรออืม
ใช่ครับ ถ้าไม่มีเฮเดนก็ ไม่น่ามาถึงจุดนี้เหมือนกัน
ใช่ไหม
ใช่เพราะว่า
ครับ
คุณเด่นเนี่ย
สำคัญนะ
ก็ทำใหญ่นะโต๊ะที่เนวด้า10
ใช่ครับ
กว่าตัว
อ่
ครับ
ทำเป็นโซนโซนแล้วขยายทำห้องแข่งอะไร
า
ใช่ครับ
ครับ
ผมว่าเป็นหนึ่งในบุคคลที่สนับสนุนนะสนุกเกอร์อุบลได้ก็เพราะว่ามีคุณเด่น
ครับ ใช่ครับ
ใช่ใช่
ตอนนี้โต๊ะยังอยู่มั้งตอนนี้ยังอยู่เนาะ
ยังอยู่ครับมี20กว่าตัวเลยครับ
อ๋อเพิ่มเป็น 20 กว่า
อืม
ใช่ครับ
โอ้ก็ดีขึ้นเนาะ
26 27ตัวครับ
เหรอฮะโอ้โหอลังการนะ
ใช่ครับ
ใช่อย่างนี้เดี๋ยวต้องบอกอาจารย์ป้อมอาจารย์พุทธผลิตนักกีฬาขึ้นมาหน่อย
ใหญ่ครับ ครับผมใช่
อ่า
ว่ายังมีโฟน
ครับ เดี๋ยวนี้มีเยอะเลยครับนักกีฬาใช่ครับ
แล้วโฟนเนวด้ามีคนเดียวเหงาฮ
ครับ
ใช่
ะผลิตมาหน่อยครับ
นะเด็กอุบลเก่งๆผมว่าน่าจะมีอีกเยอะ
ครับ
ใช่จังหวัด
นะ
ใช่ครับ
เบลเลอร์เลยอุบล
ใช่จังหวัดใหญ่มากครับจังหวัดใหญ่
คือบอกตรงว่าตอนนี้นักกีฬาจากภาคอีสานเนี่ย น้อยมาก
ถูกครับ
ครับ
แทบไม่มี
ใช่
มันมีตอนนี้บอร์ดอยู่อะไรวะแทบจะทุกภาคอีสานใต้
อ่า
ภาคเหนือ
อ่าน้อยครับส่วนใหญ่เป็นภาคกลาง
ไม่เกิดเลย มีแต่ปริมณฑล
ครับ
ภาคกลางกับปริมณฑลเขตหนึ่งเนี้ยแถวเนี้ยจะเยอะจัดนะเราวกกลับมาเข้าที่ศูนย์ฝึกนะครับ
อืม
ครับ
ตอนนี้เราก็จะมีรุ่นแม้กระทั่ง ท็อปจัน
ครับ
โยจัน
ครับ
เต่าจันทร์
เปาเป็นรุ่นพี่
อ่า
ตอนนั้นก็เบียดกันในรุ่นเดียวกันนะปีแรกที่เราเข้าไปตอนเราอายุ14เนี่ยใครโดดเด่นสุดเฉพาะรุ่นเรานะ
เบียดกันครับ ครับ
รุ่นเราเข้าประมาณ 3-4 คน 4-5 คนใช่ไหม
ใช่ครับมีท็อปครับ
ท็อปเด่น
ท็อปจันเนี่ยนะ
ท็อปกับพุทธใช่ครับ
เดี๋ยวตอนนั้นอาจารย์อุดรไข่มุกยังอยู่ใช่ไหม
อืม
อยู่ครับใช่ครับ
เขาสอนบิเลีย
น
ครับ
ดรู้สึกว่าเขาสอนบิเลียด
ะ
ครับ
ทางเขาจะรักท็อปจันมาก
ครับใช่ใช่ใช่ครับ
จะคุยกันจุกจิกจุกจิก
ครับ
อะไรตรงนั้นนะ ก็ท็อปจันจะเด่นสุด
ใช่ครับ
เด่นสุดนะในปีแรกผลงานเป็นไงครับ
ครับ
กีฬานักเรียน
ปี ปีแรกผมก็ได้เหรียญทองแดงอะไรอย่างเงี้ยครับกีฬาเยาวชืน
อ มก็ถือว่าใช้ได้นะ
ใช้ได้ใช้ได้
ครับ
ครับ
อายุเท่าไหร่15 14 ภาค 15
14 15
ครับ
เนาะ
ครับ
ได้เหรียญทองแดง
ครับ
เนาะและกีฬาแห่งชาติอะเยาวชนชาติ
เยาวชนแห่งชาติก็เหรียญเงินฮะ
แล้วตอนนั้น
โอ้
ดิวิชั่นขึ้นดิวิชั่นหนึ่งยังหรืออ๋อยังเป็นดิวิชั่นสอง
ยังเลยครับ ขึ้นดิวิชั่นหนึ่งปีที่สองครับ
อ๋อ
อยู่ศูนย์ปีที่สองครับ
ครับก็ปีนั้นดิวิชั่นสองก็เริ่มจะดีขึ้นแล้ว
ครับเข้ารอบแปดครับรอบแปดรอบรองรอบแปดอย่างเงี้ยครับเข้าครับ
เข้ามา top แล้ว
อืม
คะแนนขึ้นดิวิชั่นหนึ่งพอดีครับ
แล้วเยาวชนชิงแชมป์ประเทศไทย
ได้ปีที่สองเหมือนกันครับอายุ17ครับ
ได้อะไร
เหรอแล้วไม่ปีแรกที่เข้าไปศูนย์เข้ารอบเลย
และ
รอบแปดครับมีครั้งหนึ่งเข้ารอบแปดครับแรกก็เลย
รอบ เข้ารอบแบบ
ครับครั้งแรกเข้ารอบแปด
เพราะว่าของผลงานของโฟนเนี่ยจะไล่เป็นอายุฮะพี่ต้น
พอพี่ไฟได้ ครับ
อืม
มันจะตึ๊ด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 มา
ก็คือกราฟดี
ระดับ ใช่แต่ว่าพอขึ้นดีหนึ่งก็ยังไม่ได้
ครับ
ธรรมดาไปเจอของแข็ง
ใช่
เจอรุ่นพี่กดอยู่อะไร
ครับ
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 ตรงนี้นะ
ครับ
พอปีที่สองอ่ะเราอายุ15เกือบ16ใช่ไหม
ใช่ครับ
ตอนนั้นเริ่มเป็นไงครับผลงานครับ
ปีนั้นเข้ารอบแปดครับ
เข้ารอบแปด
เข้ารอบแปดเยาวชนแห่งเอ้ยเยาวชนชิงแชมป์ประเทศไทยครับ
อืมไปแพ้ใครครับเข้ารอบแปดแล้วไปเจอใคร ถ้าจำได้
จำไม่ได้ครับ
จำไม่ได้นะโอเคช่างมัน
ไม่เป็นไร
แพ้รอบแปด
ครับ
ตอนนั้นพอดิวิชั่นสองก็ยังโอเค
ยังโอเคใช่ครับ
แล้ววกกลับมาเข้าตอนอายุ
ครับ
17 17เราได้แชมป์เยาวชนประเทศไทยถูกไหม
แชมป์เยาวชนประเทศไทยครับแล้วก็ขึ้นดิวิชั่นหนึ่งปีนั้นครับ
อืม
แข่งที่ไหนครับตอนนั้น
ที่ TBC ครับ
TBC ชนะใครครับชนะใคร
ที่รามคำแหง ปีแรกผมชนะพี่ดำครับดำชลบุรีครับ
ดัมชลบุรี
โอ้ยดำ
ใช่ครับ
ดัมชลบุรี
อ่า
พอเราได้แชมป์แล้วผลงานอื่นๆมีไหมกีฬานักเรียนเยาวชนแห่งชาติเยาวชน
กีฬานักเรียนกีฬาเยาวชนแห่งชาติก็ได้เหรียญทองครับ
เริ่ม
ปีนั้น
อืม
ไหมผลงานเริ่ม
เลยครับ
ผลงานดีแล้ว
มาละได้ทองละ
ครับ
ครับ
เนาะอายุ17 และเพื่อนๆล่ะโย่ท็อปตอนนั้นเป็นยังไง
ครับ ก็เข้าผมชนะโยรอบรองมั้งครับก็ดีก็ส่วนใหญ่เด็กศูนย์ก็ชิงกันเองเข้ารอบรองกันหมดเลยครับ
อืมอืม
อืมไปเจอกันกีฬานักเรียนกีฬา
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับครับครับ
นักศึกษาใช่ไหมครับอืม
จากทุกคนเลยใช่ครับ
พอเราได้แชมป์เยาวชนเนี่ยน่าจะเดือนมีนาเนาะ
ครับครับ
พอเมษาพฤษภาก็ต้องไปเล่นเยาวชนเอเชีย
เยาวชนโลกครับ
โลกก่อนนะเอเชียอีกปีหนึ่งป่ะ
เยาวชนโลกครับ ใช่ครับ
อืม
เยาวชนโลกไปที่ไหนครับ
ปีแรกผมไปเบลเยียมเลยครับไปไกลเลยครับ
ครับผลงานเป็นไงครับ
ตกรอบแรกครับ
โอ้โหตกรอบแรก
เอาล่ะ
เป็นคนไทยคนแรกที่เข้าไปในกลุ่มอะเป็นกลุ่มแบ่งสายแล้วผมตกรอบแรกครับ
เอาล่ะอ๋อ อ๋อธรรมดาประสบการณ์ยังน้อยประสบการณ์ยังน้อย
ก็ไม่แปลกไม่แปลกครั้งแรกนะอายุ 17นะฮะแล้วเยาวชนเอเชีย
ครับ เยาวชนเอเชียเข้ารอบแบ่งกลุ่มแล้วก็ไปตกรอบเหมือนเดิมครับที่
เขาเรียกผ่าน
อืม
อินเดียครับ
รอบแรกผ่านรอบแรก
ครับ
อืม
ตอนนั้นเยาวชนเอเชียเยาวชนโลกสนุกมากนะฮะ
ครับ
อืม
โอ้แต่ละประเทศนี่ส่งเป็นร้อยๆคนนะ
ใช่ครับ มีพวก
ครับ
หยวนซีจุนอะไรอย่างเงี้ยเมื่อก่อนครับ
อ๋อโยนซียังมาเอาเรื่องโยนซีจุนด้วยอืม
ใช่ครับ ใช่ครับ หยวนซีจุนได้ที่อินเดียครับผมได้นั่ง
อืม
อืม
ดูอยู่ครับ
อืมอืม
ครับ
แล้วก็พอ17ได้แชมป์ใช่ไหมครับ แล้วเวลา ตอนนั้นยังอยู่ดิวิชั่นสองอยู่ป่ะหรือขึ้นละ17
ขึ้น18ครับแต่เขามาเป็นเปลี่ยนยกเลิกเป็นไม่มีดิวิชั่น2
ขึ้น18
อ่าก็เป็นรวมหมดเลย
อ๋อพอขึ้นปุ๊บยกเลยเลย
ขึ้นปุ๊บยกเลิกเลยใช่ครับ
อ๋อ
ครับ
อืม
<laughs> เสียของเสียของ
ครับ
อืมอืม
พอขึ้นมาไปเบียดรุ่นพี่เป็นไงบ้าง
ก็พอไปเล่นรุ่นแบบอาชีพใน ranking เงี้ยเหนื่อยครับ
อืม ตอนนั้นถามนิดนึงว่าช่วงขนาดนั้นนะพี่ต้น ใคร top top ของประเทศครับ
พี่กรณ์ครับ
ก่อน
ก่อน
กรณ์นครปฐมครับพี่กรณ์พี่นุกครับ
นครปฐม อืม อืมลูกสงขลาเออ
ใช่ครับก็
โอ้ทุกวันนี้ก็ยัง
กิษณะ
ขึ้น
top อยู่
ทุกวันนี้ก็ยัง top อยู่ใช่ครับ
ท็อปอยู่ท็อปอยู่ท็อปอยู่
ยัง top อยู่ แล้วตอนนั้นที่เล่นเราคิดว่านอกจากสองคนนี้แล้วอ่ะ มีคนอื่นมาที่เราดูแล้วโอ้โหสู้ยาก
มีหลายคนเลยนะครับครับเยอะเยอะเลยครับเพราะจริง
เยอะเลยใช่ไหม อื ม
มีพี่ชิมสิทธิ์สายด้วยครับ
เออพี่จิมก็
อ๋อ มีพี่ชิม
ชิมตอนนั้น
แทงดี
พี่นัทแปดริ้ว
เล่นอาชีพกลับมาแล้วใช่ไหม
กลับมาแล้วครับ
อ่
นะ
ครับ
ากลับมาแล้ว
มีพี่ตัวเล็กสำโรงอะไรอย่างเงี้ยครับที่แบบ
อ
อ่า
แทงยังดีๆมากๆครับ
ืมอืม
เรียกไอ้พวกที่กลับจากโปรเนี่ย
ช่วงนั้น
ดีทั้งนั้น
อยู่เมืองไทยกันได้หมดนะฮะตอน
ครับ
ใช่ใช่
นั้นครับ
ตอนนั้นที่เล่นเล่นไปเนี่ย
อืม
ตอนนั้นใจเนี่ยโอเคไหมพ่อแม่แบบ เอ้ย เอาให้เต็มที่นะมีเป้าหมายอย่างตอนนั้นที่โฟนมาเล่นเนี่ยมีเป้าหมายอย่างว่าเล่นสนุกเกอร์มีอยากจะไปต่างประเทศหรืออยากจะไปเป็นอะไรเงี้ยมียัง
ตอนนั้นผมยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ครับเหมือนเล่น
เออ อืมอืม อืม
ก็ตั้งใจซ้อมไปเรื่อยๆครับแต่ยังไม่ได้ชัดเจนกับตัวเองว่าแบบ
อืม
จะซ้อมเยอะเพื่อไปเล่นอาชีพอะไรเหมือนทุกวันนี้ครับ
อื มซ้อมไปวันๆคือตั้งใจเล่นนะเอาให้เต็มที่ก่อน
ตั้งใจซ้อม ครับใช่ครับ
อื มอืม
แล้วพอ18เราเข้าชิงอีกถูกไหมครับ
ครับเยาวชนชิงแชมป์ประเทศไทย
แต่เที่ยวนี้
ได้รองแชมป์ครับ
รองแชมป์แพ้ใคร
ครับแพ้ท็อปจันทร์ครับ
แพ้ท็อปจันนะฮะแพ้ท็อปจันนั่นก็หมายถึงว่า เราก็ติดทีมชาติอีกถูกไหม
ติดทีมชาตินี่ครับ
ไปแข่งเยาวชนโลกที่ไหนครับ
ที่จีนครับที่จีนครับ
จำได้ไหมจีนเป็นไงครับผลงาน
ปีนั้นเข้ารอบ8ครับ
เข้ารอบแปด
อืมเข้ารอบแปด
ใช่ครับ
เข้ารอบแปด มันก็จะมีกีฬาเรียนก่อนไหมหรือชาวหนึ่งชาติก่อน
ผมไม่ได้ลงนะ
ไม่ได้ลง
ไม่ได้ลงนะพอได้เหรียญทองก็ อีกปี
ก็บินเลย
เขาได้เหรียญทอง อีกปีหนึ่งเยาวชนผมไม่แน่ใจว่าได้เล่นเขาน่าจะไม่ได้เล่นนะ
เอา เอาทำไมไม่เล่นนะเรื่องห้าม
ไม่มีใครส่งแล้วไม่มีใครทำแล้วที่อุบลนี้
อ๋อโอ้โหเสียดายเนาะ
ไม่ได้ทำเอกสารเนี่ย
ตอนนั้นใครฮะพี่เด่นคุณเด่นทำ
อาจารย์ป้อมครับ
อาจารย์ต้นทำอาจารย์ต้นเลิกก็ไม่มีใครทำเลย
ใช่ครับทำทั้งหมด ครับใช่ครับ
เหนื่อยเนาะคนทำนะ
ครับ
อืม
ตรงนั้น พอเยาวชนโลกเราเข้ารอบอะไรนะ
รอบ 8 ครับ 8ครั้งหนึ่ง
รอบแปดอ่ะ แล้วเยาวชนเอเชียถัดมาอีกปีหนึ่งมันคาบเกี่ยว
เข้ารอบรองครับ
รอบรองเลยเหรอโอ้
ใช่ครับ
อืม
ไปแพ้ใคร
แพ้ชังกาไวครับที่เล่นโปรอยู่ทุกวันนี้ครับ
อืม
ชังกาไวชังกาไวแล้วผลงานดิวิชั่นหนึ่งอะครับ
ชังกาไว ก็มีรอบ16รอบ8ครับ
18 รอบแปด ก็เริ่มเข้าใกล้แล้วนะ
ครับ
เริ่มใกล้เริ่มใกล้แล้ว
เริ่มเข้าใกล้เริ่มใกล้พอมาอายุ19
ครับ
เยาวชนประเทศไทยเป็นไงครับU21
19ได้แชมป์อีกรอบหนึ่งครับ
ได้แชมป์
โอ้ได้แชมป์เป็นครั้งที่สองเหรอ
ชนะใครครับครั้งที่สองแล้ว
ครั้งที่ 2ครับ
อ่า
ชนะใครครับ
ชนะไผ่ครับ
ชนะไผ่
ไผ่
อ๋อ
ครับ
ชนะไผ่แล้ว
ใช่ครับ
รายการพวก เยาวชนแห่งชาติกีฬาเรียนเป็นไงฮะ
ไม่ได้ลงอะครับ
อ๋อใช่อ๋อพออาจารย์ก็ไม่มุบก็ไม่มีอะไร
ครับ
อ๋อไม่มีคน
เลย
ใช่ครับ
ทำเรื่องเอกสารเรื่องอะไรให้เขาถูกไหมใช่ไหม
เลย แล้วไปแข่งติดทีมชาติอีกครั้งเยาวชนโลกไปแข่งที่ไหนครับ
อืม
ที่จีนเหมือนเดิมครับ
เป็นไงครับผลงาน
อืม
เข้ารอบ16ครับ
เข้ารอบ 16ปี
ครับ
อืม
ถัดมาเยาวชนเอเชีย
เยาวชนเอเชียไม่ได้ไปแล้วครับ19โควิดแล้วครับ
อ๋
ได้ไปเยาวชนโลกครับ
อ๋อ
อปี63เนี่ยใช่ไหม
ครับ
เริ่มโควิด
โควิดโควิดโควิด
โควิด
โควิดอ๋อมันปีหนึ่งโควิดมันมาสองระลอกใช่ไหม
อ่าใช่ครับ
ครับ
ใช่ไหมมันคาบเกี่ยว
มันมีปลายปีตอน63อ่ะมันเริ่มมา
ใช่ใช่ใช่
มัน
8
เพราะว่า
เริ่มมา
19ใช่ครับ
เพราะตอนเราอายุ20เนี่ยเราก็เข้าชิงอีกครั้งหนึ่ง
ครับใช่ครับ
อืม
แต่แพ้
โควิดใช่ครับ
โควิดก็คือใส่แมสแข่งว่า
ใช่ครับ
อืม
เราไปแพ้ใครนะ
ตอนแรกแพ้ท็อปแล้วก็แพ้พุทธรังสิตครับ
แพ้พุทธรังสิต
ใช่ครับรอบชิง
อืม
พุทธเพิ่งปีนั้นเพิ่งได้แชมป์มั้งเต็งมาตลอด
ครับใช่ครับใช่
อืม
เพิ่งได้
ครับเป้งมาตลอดครับ
อืมอืม
อืม
นั่นหมายถึงว่าพี่ต้น
ครับอาจารย์
เขาติดทีมชาติมา4 ปีติดนะ
อืมถูก
ครับ
ถ้าไม่มีโควิด
ถูกถูกใช่
ครับ
ใช่ไหม
ใช่
งั้น20ได้ไปแข่งไหมมีจัดแข่งไหมแต่
พักยาวเลยครับจนอายุเกินก็หมดสิทธิ์แล้วครับ
ไม่มี
อ่า
ใช่ครับ
ก็น่าเสียดาย
พอช่วงนั้นมันนะ
ครับ
มีโควิดด้วย
จริงๆแล้วเนี่ยผลงานเริ่มดีเพราะติด4 ปีติดเนี่ยปีที่3ที่4เนี่ยมันไม่ได้ไปแข่งไง
ครับใช่ครับ
อืม
ใช่ไหมฮะโฟนไม่ได้แข่งเพราะว่ามันติดเรื่องโควิด
ครับ ครับ
ถ้าสมมติได้ไปแข่งผมว่าผลงานเขาน่าจะดีขึ้นอีก
ครับเข้าใจ
แล้วเผลอๆอาจจะได้แชมป์เยาวชนเอเชียแชมป์โลกแล้ว
อืม
แล้วในขณะนั้นถ้าได้แชมป์เสร็จคุณรู้ใช่ไหมสิทธิ์
ครับ
ได้ไปเล่นอาชีพ
น่าถูกต้องถูกต้อง
ครับ
อันนี้เขาเรียกว่าเป็นการเสียโอกาสนะครับ
อืม
เนาะโอ้เสียดายเพราะติดอีก2 ปีอาจจะไม่ได้แข่ง
อืมใช่
3 ปีเลยครับ
สามปีเลยถูก
ใช่
ครับโควิด3ปี
พออีกปีนึงก็อายุเกินแล้ว
ครับอายุเกินแล้วครับ
อืมอืม
โอเค วกกลับมาพอหลุดตอนนั้นยังอยู่ที่ศูนย์ฝึกอยู่ไหม อ๋อโควิดก็ปิดแล้วสิปิดยัง
อยู่ครับ
ใกล้แล้ว
ปิดไหมศูนย์ฝึกโควิดปิดไหม
ศูนย์
ช่วงนั้นน่าจะปิดปิดดิ
ก็ปิดครับแต่ผมอยู่ศูนย์ยาวๆจนศูนย์ปิดเลยครับ
อ่
อ๋อจนศูนย์ปิด
ครับ ใช่ครับ
ศูนย์ปิดปีอะไรฮะตอนนั้น
ไม่แน่ใจเลยครับว่า
ปิดเพราะโควิดใช่ไหม
ตอนโควิดอะตอนโควิดเลยอาจารย์ตอนโควิดเลยปิดแล้ว
ปิดว่าโควิดน่าจะใช่ครับ
ไม่เพราะตอนนั้นผมออกมานะ
บ้านใครก็บ้านมันแล้วอาจารย์ตอน
ครับผมเนี่ยออก
ใช่ไหม
นั้นก็คือ
มาเลยครับ
นะ
สลาย
ครับ
อ่าตอนนั้น
ตั๋วแล้วต อนนั้นก็ที่ติดกันแล้วก็
มันจะมีรอบหนึ่งที่ไปนอนที่ไม่ได้นอนราชมังครับอะที่นอนแถวๆโต๊ะอิมเพรสชั่นนะครับ
แบกกระเป๋า อ่า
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 ที่อยู่
อ่า
อ่า
ข้างหลัง
ไอ้บางไอ้อะไรอะไรเพส
ครับ ที่เป็นอพาร์ตเมนต์ฮะ
อ่าอพาร์ตเมนต์
ใช่ครับ
อินเตอร์เพสอินเตอร์เพส
อะ
ครับให้ไปนอนตรงนั้นฮะ
อพาร์ตเมนต์ด้านหลัง
นั่นคือ ปีสุดท้ายแล้วครับที่ผมอยู่ศูนย์
ครับ
อืม ครับพอหลุดโควิดเราก็อายุ22แล้วมั้ง
ใช่ครับเกินแล้วครับ
ตอนนั้นไปอยู่ไหนครับผม
21ย่าง22ผมไปอยู่ที่เชียงรายครับมรุสมะครับ
อ่า
เชียงรายมารุสมะ
รู้สมาไปทำอะไรครับไปทำอะไรที่นั่น
ใช่ครับ ขอพี่โด่งครับเจ้าของโต๊ะครับ
อ่า
ขอแบบไปฝึกซ้อมเก็บตัวอย่างเงี้ยครับพี่เขาก็ใจดีให้ไปให้ที่ซ้อม
โอ้ อื
ตอนนั้นน่าจะไปพร้อมกับคุณเช็คป่ะ
ม
ใช่ครับใช่ครับ
เช็คนครนายก
อืม
พี่เช็คไปก่อนแล้วผมตามไป
ใช่ใช่
นานไหมครับไปอยู่ที่นั่น
เกือบ2 ปีครับ
โอ
ผมจำได้แล้วมันเป็นเหตุที่เขาจัดแข่งแสงโสมมั้ง
้ อืม
จัดแข่งรายการอะไรนะฮะที่อาจารย์หน่อยไปแข่งจัดไปจัดแข่ง
ออกเป็นรายการของมารุสมาเลยครับจัด
อ่า
มา
แข่งขึ้น
จัดแข่งมารุสมะ
รุสมาแข่งที่เชียงรายไง
ใช่ครับ
ใช่ใช่จัดแข่งเลยก็คุณโด่งเนี่ย
เชียงรายไง อืมเจ้าของ
เขาก็เห็นแมวมองนะ
ครับ
เห็นเขาเป็นคนชอบสนุกอยู่แล้ว
ครับ
ครับ
เขาก็อยากจะเอานักกีฬา
ไปอยู่ด้วย
ไปอยู่ด้วยอยากสนับสนุนเนาะ
อืม
ครับ
ครับ
ก็ได้เช็คกับโฟน
ครับ
โฟนไปอยู่
ใช่
แล้วอยู่เท่าไหร่นานเท่าไหร่นะ
อ๋ออยู่ 2 ปีเลยเหรอ
เกือบ2 ปีครับปีเกือบกว่าๆ2 ปีครับ
อืมได้ไหมวิชาความรู้อยู่ที่นั่นมาได้ไหม
โอ้ได้เยอะเลยครับได้ซ้อมเพราะ
ได้เยอะเลยซ้อมกับใครหลักๆซ้อมกับใครซ้อมอ๋อซ้อมกับเช็ค
พี่เช็คครับ ใช่
เช็คก็เคยไปเล่นโปรมาเนาะอาจารย์
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่
เขาก็ถ่ายทอดวิชาความรู้ให้เราอืม
ใช่ครับพี่
เราย้อนกลับมานิดหนึ่งช่วงที่อยู่ที่ศูนย์เนี่ยเรามีเล่นคู่พิเศษข้างนอกไหม
ผมยังไม่มีเลยครับช่วงนั้นนะ
ไม่มีอ๋อ
นะ
เพราะว่า
ยังเด็กเราไม่เล่นเลยเป็นเด็กเรียบร้อยเลยอยู่ในกรอบมาตลอด
เรียบใช่ครับ
อ่าอ่าพอไปอยู่เชียงรายมีเล่นไหม
ไม่มีครับ
ไม่มี
ไม่มีอีกซ้อมอย่างเดียวนะ
ใช่ครับใช่ครับ ซ้อมอย่างเดียวเลยครับ
15 แดง
ตอนนั้นน่ะ
ครับ
ตอนซ้อมเสร็จอะดิวิชั่นหนึ่งยังมีแข่งยังหมดโควิดยัง
ช่วงนั้นก็โควิดอยู่ครับก็ยังมีแข่งใส่แมสแทนครับ
อ๋อ ครับแล้วเป็นไงแข่ง
อืม
แต่ตอนนั้นซ้อมเยอะมากครับแต่แข่งไม่เข้ารอบเลยครับ
อ
แข่งไม่เข้ารอบ
ซ้อมเยอะ
ืมแข่ง
เยอะเยอะมากๆจริง
เพราะบรรยากาศมันน่าซ้อมไง
แต่ไม่ประสบความสำเร็จ
ๆใช่ครับ
ไม่มีอะไรทำ
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ครับซ้อมอย่างเดียวเลยครับ
ตอนนั้นเออ
อืม2 ปีนะ
2 ปีนะก็น่าจะได้เรียนรู้เพราะว่าพี่เช็คก็ตอนนั้นเขาก็เป็นอดีตโปรเนาะ
ครับ ครับ ใช่ครับ
ใช่ใช่
เล่นโปรมานะก็น่าจะมีของดี
ใช่ครับ
อ่ะพอวกกลับมาหลังมารุสมะแล้ว เรามาอยู่กรุงเทพ
มาอยู่ที่กรุงเทพครับ
ไปอยู่ที่ไหนครับซ้อมที่ไหน
ซ้อมที่โจโจ้ครับอยู่แถวๆรามมา
อืม ป่าแดงป่าแดงโจโจ๊ก
ใช่ครับ
ใครแนะนำไปฮะ
ไปแนะนำไป
ไม่มีเลยครับผมจะมาหาที่อยู่ใกล้ๆ TBC ที่แข่งครับ
อืมอืม
อ๋อ
ก็เลยไปอยู่ห้องพี่ชิมครับ
อ่า
คอนโดพี่ชิม
อืม
อ่า
แล้วก็มีโจโจ๊กที่อยู่ใกล้ๆที่ซ้อมก็เลยเข้าไปซ้อมครับ
อื
อืม
ม
เขาก็ให้ซ้อมฟรีให้เลย
ให้ซ้อมฟรีครับ
อืมนานไหมครับไปอยู่โจโจ๊กโฟน
แล้ว
ไม่นานเท่าไหร่ครับ
3 เดือน5 เดือน
ประมาณนั้น
ประมาณนั้น
5-6 เดือนใช่ครับ
มาช่วงนั้นเป็นไงฮะเริ่มออกฤทธิ์ปะทะ
มียังปะทะยังเริ่มยัง
เริ่มมีแล้วครับ
เริ่มปะทะ
เพราะอะไรที่มีเนี่ย
ของมันต้องมีของมันต้องมี
ของมันต้องมีเพราะอะไรเพราะว่า
ครับ
ด้วย budget ของเรามันน้อยหรือว่ายังไง หรือว่ามีผู้ใหญ่อยากจะสนับสนุน
อ๋อแบบมีผู้ใหญ่ครับ
เอามา
ใช่ครับ
สักนิดหนึ่ง <laughs> อุบไว้ก่อน
เรื่องนี้อุบไว้ก่อนเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ครับใน EP ถัดไปเรื่องราวกำลังเข้มข้นของเจ้าโฟนนะฮะว่าเขาเข้ามาสู่ยุทธจักรเดินสายอย่างไรช่วงนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ